หอยนางรมมีปุ่มมีปมอยู่ตามซอกหิน หอยนางรมมีปุ่มมีปมอยู่ตามซอกหิน ทำยังไงจะได้หอยกิน ทำยังไงจะได้หอยกิน เอาหอยตีหินจึงจะได้กินหอย สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวทะเลค่ะ บังเอิญมาเจอหอยนางรมหลายคักค่ะ ไปสอบถามเพิ่นบอกว่าเก็บบ่ได้ <laughs> เพราะว่าบ่มีใบอนุญาตค่ะ บ่มีไลเซนส์ ต้องเฮ็ดใบอนุญาต ถึงมีใบอนุญาต ถ้าเก็บใบอนุญาตเก็บกินน่ะ เก็บได้แค่สิบสองตัวพันนะ แต่มันตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่อีหลี ตัวใหญ่ใหญ่ เอ้ย น้ำไหล น้ำไหลลงมาจากภูเขาค่ะ ไหลลงมหาสมุทรแปซิฟิก น้ำใสไหลเย็นแต่ไม่เห็นตัวปลา ไม่มีอะไรแหวกว่ายปทุมมาอยู่ไหวๆ <laughs> เย็นเจี๊ยบค่ะ น้ำแข็งละลาย น้ำหิมะ หิมะละลายช่วงนี้ ถ้าหิมะบ่ละลายก็เป็นน้ำฝนไหลลงมาค่ะ ธรรมชาติไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เย็นเย็นค่ะ มาคนเดียวเด้อค่ะเนี่ย หมู่เพิ่นอยู่เทิงพุ่นลงมาคนเดียว คนมาบ่ฮอดค่ะ มันอยู่เลิก อยู่ในหุบเขา นี่แหมตัวใหญ่ขนาด เอ้ย ค่ะเบิ่ง มุมนี้ ยองเอาค่ะ ยอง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  <laughs> เหลียวไปทางใดก็แม่นเบิด อ่อนซ้อนเด้ อยากให้ไปอยู่บ้านเฮา เพราะว่าอยู่นี่กฎหมายเพิ่นดีค่ะ ของมันเลยเลยหลาย ประกอบกับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมันมีอาหารหลายๆแล้ว ประชากรก็น้อย แล้วก็เพิ่นก็บ่ค่อยหาอยู่หากินกัน ธรรมะเขาก็พากันทำงานทำการ ส่วนมากก็สิไปซื้อกินเอา นี่ค่ะ เบิ่งแหน่ มองน้ำข้างหน้าจรดฟ้าไกลๆ ว้าเหวดวงใจไม่เห็นผู้คน สุขและทุกข์ปานใดไม่บ่น สิ้นเหตุผลทนลำบากกาย อยู่กับหอยนานนาน <laughs> นี่เด้อค่ะน้ำอะ เด้อค่ะ ฟังเสียงน้ำเสียงลมเสียงหยังก็ขอโทษขออภัยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ล่ะ นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย